นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระะโตสัมมาสัมพุทธสัสุวรรณะละชะตังมหาสุวรรณะรลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวา อิธีวาพรมนีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณละราชะตังมหาสุวรรณะราชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐี ปุริเศษสาวาอิทธิวาพรมณีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวันณระชตังมหาสุวันณะราชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษีปุริเศสาวาอิทธิวาพระมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณน,นาละชะตังมหาสุวรรณราชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐีมหามิะตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิถีวาพลมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณน,นาละชะตังมหาสุวรรณน,นา,าชะตังอังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรมณีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวันนละชะตังมหาสุวันณะลาชะตัง อังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรหมณีวามะอะอุมานิมามาสุวนนรรณละชะตังมหาสุวรรณณะ ลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษีมหามิคตะเศรษีปุริเศสาวาอิทธิวาพรหมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณลรชตัง มหาสุวรรณะราชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรหมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณ นราชตังมหาสุวรรณะราชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรหมณีวามัตอุ มานิมามาสุวรรณนาละชะตังมหาสุวรรณะรลาชะตัง,นนาาตงอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวา พลัมนีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวรรณนาละชะตังมหาสุวรรณราชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวา อิถีวาพรมนีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณละชะตังมหาสุวรรณะรลาชะตัง,นนาาตงอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวาอิทถีวาพรมณีวามะอะอุมานิมามาสุวันณลาชะชตังมหาสุวันณะราชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิถีวาพรมณีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวันณะระชะตังมหาสุวันณะลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธีวาพรัมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณน,นาละชะตังมหาสุวรรณน,นา,าชะตังอังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรมณีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวรรณลาชาตังมหาสุวรรณราชะตัง อังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรหมนีวามะอะอุมานิมามาสุวนนนรรณละชะตังมหาสุวรรณณะ ลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณละชะตัง มหาสุวรรณะลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพหมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณ นราชตังมหาสุวรรณะราชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทิวาพรหมณีวามอตอุ มานิมามาสุวรรณนาละชะตังมหาสุวรรณะรลาชะตัง,นนาาตงอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทีวา พลัมะนีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวรรณนาละชะตังมหาสุวรรณน,นา,าชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษีมิคตะเศรษีมหามิคตะเศรษี ปุริเสสาวาอิถีวาพรหมนิวามะอ,ะอุมานิมามาสุวันณระชตังมหาสุวันณะราชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธีวาพระมณีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวันนาละชะตังมหาสุวันณะลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิถีวาพรัมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณน,นาละชะตังมหาสุวรรณน,นา,าชะตังอังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิถีวาพรมณีวามะอะอุมานิมามาสุวันนลราชะตังมหาสุวันณะลาชะตัง อังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรมณีวามะอตอุมานิมามาสุวนนนรรณลรชะตังมหาสุวรรณนะ ลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรมนีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวัรณละชะตัง มหาสุวรรณะลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพลมณีวามะอะอุมานิมามาสุวรรณ นาละชะตังมหาสุวรรณะรลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทธิวาพรหมนีวามะาอุ มานิมามาสุวรรณนาละชะตังมหาสุวรรณนรลาชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเศสาวาอิทีวา พลมณีวามะอ,ะอุมานิมามาสุวรรณน,นาละชะตังมหาสุวรรณราลาชะตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐี ุลิเศสาวาอิทธิวาพรหมณีวามะอะอุมานิมามา